ผมเป็นเจ้าของเจ้าหมูยอตัวนี้นะครับ ที่เป็นข่าวกำลังดังช่วงนี้ ก็คือว่ามีคนถามหลายคนว่าทำไมน้องถึงขาขาดใช่ไหมครับ คือช่วงนั้นเป็นช่วงติดสัดช่วงวัยรุ่นของน้อง แล้วน้องก็ได้วิ่งขึ้นไปแถวรางรถไฟ เจอรถไฟชนนะครับ รอดปาฏิหาริย์แต่ขาสองข้างอ่ะ ขาหน้านะครับขาด คือตอนขาขาดช่วงแรกๆครับ เราถามหมอแล้วครับ หมอบอกว่าขาหน้าใส่วีลแชร์วีลแชร์ หมาจะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่ามันไถลเวลามันเดิน มันไม่ใช่ขาหลัง เดี๋ยวน้องจะกลายพันธุ์เองเดี๋ยวน้องจะกายภาพ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับสภาพของตัวเองจนตอนนี้ก็ยังเดินสองขาได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้น้องแก่แล้วนะครับ น้องอยู่อายุประมาณ จะสิบปีได้แล้วมั้งครับ เลี้ยงมาตั้งนานแล้วครับ ส่วนประเด็นที่เห็นอยู่หน้าเซเว่นคือตรงนั้นเป็นบริเวณบ้านของน้องนะครับ เพราะว่าน้องจะตอนเช้าๆน้องจะเดินเล่นอยู่แถวนั้น แล้วก็นอนอยู่หน้าบ้านตอนกลางวัน พอตกตกตอนค่ำมาเราจะเอาหมาทุกตัวเข้าบ้านนะครับ หมาที่บ้านมีอยู่หลายตัว เราจะเอาทุกตัวเข้าบ้าน ตัวนี้ก็เอาเข้านะครับ นี่คือเจ้าหมูยอนะครับ ที่ขาหน้าไม่มี ตัวนี้เลยครับ <laughs> แม่ที่บ้านนะครับ เป็นยาย ที่รักรักมันมากครับ ก็ให้ข้าวให้ให้น้ำอาบน้ำให้บ่อยมาก แต่วันที่ช่วงที่มันเปื้อนตอนนั้นคือมันไถลช่วงฝนตก วันสองวันที่แล้วเมื่อกี้มันก็เลยไปมุด ข้างต้นไม้ข้างอะไรมา แล้วมันก็เลยเปื้อนนะครับ ก็ ไม่ให้ไปเลี้ยงนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้แม่เลี้ยงเองเพราะแม่เป็นห่วงมากครับ ขอบคุณครับ